มื้อนี้ชอบกินเกียงมาบ่ครบ <laughs> มาถึงสองคน ออกที่ สองเชียร์มันกลับบ้าน เอาสบายดีพี่น้อง โอ้มื้อนี้ชิงเงาพี่น้องเลย ท้องฟ้ามันกำลังแจ้งสว่าง <laughs> ก็เลย เสี่ยวค่ำมาลินน้ำก็เลยบ่มีหยังหับตอนเพิ่นพี่น้อง เสี่ยวค่ำกำลังซองมาลินน้ำ บ่มีหยังหับตอนมื้อนี้กินตำส้มพี่น้อง แกงง่วงแกงง่วง <laughs> แกงง่วงมาเด้อพี่น้องเด้อกินนำกันนี่มา นี่นี่นี่ตำส้มกำลังสั่งมาเดี๋ยวนี้ โอ้บ่ได้ไปทางไหนพี่น้องเอ้ยพักผ่อน ก็เลย พากัน เสี่ยวค่ำกำลังซองขึ้นมาย่าม ว่าสิออกไปสิดเบ็ดแล้วบ่ได้ไปซ้ำผ้ามันครึ้มกำลังท้องฟ้ามันกำลังแจ้ง กำลังมีแสงแดดส่องมา ก็เลยว่าอ่ะซื้อตำส้มมา แก้ง่วงกันก่อนจักบาทเนาะพี่น้องเนาะมามาพี่น้องมากินนำกันนี่ โอ้มามาพี่น้องมามามานี่กำลังเริ่มต้นนี่ มากินนำกันพี่น้องแก้ง่วง เป็นจังได๋เสี่ยวแซ่บอยู่บ่
ครับครับ
แก้ง่วงเด้อพี่น้องเด้อ
สีมือสายเตียนมัน
กินตำส้มเอ้ย มาเด้อพี่น้องเด้อคำแรกนี่ เซ็งแห้งบ่ได้ไปทางใดวันปักวันพรก็เลย ช่องเชียร์เพิ่นมายาม มายามมื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำก็เลยซื้อตำส้มมาสู่เพิ่นกินเพิ่นว่า ง่วงแห้งเพิ่นว่า ง่วงบ่แม่นง่วงช่างง่วงนอนแต่บ่แม่นง่วงเราง่วงเบียร์ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะพี่น้องเพราะตอนนี้เขาพรรษาพี่น้องกินบ่ได้เหล้าเบียร์ก็เลยเพิ่นมีแต่นอนกับนั่ง <laughs> บ่มีเวียกเฮ็ด
เราเราเขาพรรษา
ก็เลยมายามครับก็มายามข้าพเจ้าก็บ่มีหยังตอนเพิ่นมีแต่ตำเลยซื้อตำส้มมาแก้ง่วงพี่น้องมามามา นำกันจักบาทเด้อพี่น้องเด้อ อืม แซ่บเลยว่าอันที่เนี่ยมึง <laughs> เป็นจะได้รสชาติแซ่บอยู่บ่ แซ่บบ่ซิมึง แต่แซ่บกูจะเปิดร้านตำส้มนะเปิดต่อไป <laughs> เปิดร้านตำส้ม แต่ว่าในมื้อนี้บ่ได้ตำเองพี่น้อง จ้างแม่ค้าเขาตำให้ สิบพันกีบ
อ๋อกินกินบอกว่า
มาเด้อมาเด้อมาตีเสียบ
เด้อเด้อพี่น้องเด้อเด้อ
โอ้มอน เราเบี้ยบ่ได้รับได้มื้อนี้เพราะว่าเขาพรรษาจำพรรษากินบ่ได้พี่น้อง
ออกพรรษาหัวจะกิน
ผลแล้วออกพรรษาพุ่น
โอ้เชิญเชิญ
เอื้อพิษแล้วพี่น้องเอื้อพิษแล้วช่วงแล้ว ช่วงแล้ว เบิ่งนี่หมอนี่ให้คักอยู่นี่นี่เห็นข้างเดียว <laughs> เห็นแต่ข้างเดียว ใส่หมวกเกลือออกลายพี่น้อง แก้ง่วง มีแห้งแล้วบัดนี้สองคนพี่น้องสู้สู้ใต้เหลืออะไรเลย
ทีมงานสาวกินเกียงบ่ครบ
มื้อนี้ชอบกินเกียงมาบ่ครบ มาถึงสองคนออกที่สองเชียร์มันกลับบ้านเสียกิโลก็ติดธุระเพิ่นว่าตอนนี้อนามัยอันนั้นอ่าคอกคอกคอกเลี้ยงเลี้ยงกบเพิ่นก็เลยเพิ่นติดธุระมาบ่ได้ <laughs> มื้อนี้มีแต่เสี่ยวค่ำมาย่องกันเพิ่นว่าแก้ง่วงเพิ่นว่าบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์เด้เข้าพรรษามีแต่นอนกำลังไปไสก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยฝนตกหว่างเช้านี่กำลังแจ้งบ่แม่นตกมันมืดตกบ่แรงปานใดมันมืดสิไปก็มันทางอื่นไปหากินหายาก็ไปบ่ได้เข้าป่าหากินก็ย้านฝนตกเพราะว่าทางมันไปนำฝนตกแล้วมาบ่ได้มันยากอีกก็เลยสั่งตำส้มมากินนี่ตำส้มพี่น้องสิหมดแล้วนี่เห็นบ่ สองคนสู้ตายเห็นบ่อืมว่ากันบ่เนาะ
มันจะ
มาติเสี่ยวมานะนี่นั่งจังนี่
Come on.
มากินนำกันบ่หมดแล้วนี่หมอนี่ยอมเลยมาจงให้มึงได้นี่ โอ้ยตายเลยเพิ่นอ้วนบ่กินโจมพี่น้องเพิ่นอ้วนแล้วบ่กินโจมโอ้มีแห้งพี่น้องกินอะไรก็มีแห้งเลยเป็นบ่เหือกินเพราะว่าของเช้านี้มันเงาฝนตกหน่อยหนึงเงียบๆแต่ว่าคือเรามันสิตกแห้งก็เลยว่าสิออกไปหากินอยู่แถวภูแถวฟ้านี่นะแถวธรรมศาสตร์ก็เลยไปบ่ได้พี่น้องก็เลยได้นอนนอนแต่เช้าเซ็งแห้งไปให้บ่ได้นอนโอ้ย
เรียมแล้ว
บ่หมดพี่น้องบ่หมด บ่หมดนี่ย่างมักนาวนี่กินบ่ได้ บ่หมดพี่น้องเอ้ยเอาไปได้เพิ่นเท่านี้เด้อผมขอบใจหลายทั้งซี่ทั้งพี่น้องที่ว่าติดตามเด้อเบิ่งนี่ครับติดคลิปตัวนี้ครับเฮ็ดเพื่อความเพลินซื่อดอกพี่น้องเนาะเอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอหัวใจหลายเด้ออ่ะสบายดี